สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องต้นไม้ใบหญ้าค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวแปรงนะคะในแอปพลิเคชัน ไอบิสเพนท์ X นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า แปรงที่เราใช้ในแอปพลิเคชันนี้มีกี่อันแล้วก็ใช้ยังไงนะคะ อย่างแรกเราก็กดเข้าไปในโปรแกรมเลยนะคะ แล้วก็กดเข้ามาตรง Gallery นะคะ ถ้าเรายังไม่ได้สร้างหน้ากระดาษนะคะ เราก็กดตรงเครื่องหมายบวก แล้วก็เลือกขนาด กระดาษที่เราจะใช้นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะเลือกหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ จะได้ใช้ง่ายๆ อ่ะ อย่างแรกเรามาดูกดตรงแปรงนี่นะคะ แล้วก็กดตรงแปรงสีนะคะ สำหรับบางคนนะคะที่ไม่ได้สมัครหรือว่าไม่ได้เสียตังค์ ที่จะชำระเงินในการใช้แปรงนะคะ เราก็สามารถกดตรงเครื่องหมายปลดล็อกนะคะ สีส้มๆเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้ สีส้มๆอยู่ด้านข้างนะคะ บางอันก็สามารถใช้ฟรีได้ แต่ว่าบางอันเนี่ยจะล็อกไว้นะคะ ถ้าอยากใช้ฟรีเราก็ต้องกดเข้าไปดูโฆษณานะคะ โฆษณาก็จะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ก็แล้วแต่ว่าโฆษณาจะสั้นจะยาว แล้วก็ถ้าอยากใช้แปรงดีๆนะคะ แล้วก็อดทนรอนิดนึงนะคะ อ่ะ ในแปรงแปรงสีนะคะ ต่างๆนี้ก็จะมีประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า แปรงนะคะ ก็จะมีตามนี้เลย ก็จะมีชื่อ บอกไว้นะคะ ตรงด้านข้าง มันก็จะมีแปรงที่สามารถปรับเองหรือว่าเราอาจจะโหลดในออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่ว่าเนี่ยเรามาใช้แปรงพื้นฐานนะคะ ก็หลักๆที่ใช้วาดกันบ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นแปรง ปากกาหัวจุ่มแบบอ่อนแบบแข็งนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราเนี่ยถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยนะคะ ก็จะมีแปรงเนี่ย ที่เป็น ปากกา marker ธรรมดานะคะ แบบอ่อนแบบแข็งเนี่ย แล้วก็ นี่มีแบบจางแบบเข้มนะคะ แบบเป็นเหลี่ยมแบบเป็น อะไรต่างๆเลย เราก็สามารถเลื่อนดูได้ อ่ะเดี๋ยวเราจะ เลื่อนให้ทุกคนดูก่อนนะคะว่า มันมีประมาณไหน แล้วเราจะมาใช้ให้ดูนะคะว่าวิธีการใช้เนี่ย เราใช้ในเนื่องณโอกาสอะไร เราจะวาดอะไรถึงจะใช้แปรงอันนี้นะคะ อ่ะ นี่ภาพก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆถ้ามีแอปนี้อยู่แล้วนะคะ ก็เลื่อนๆดูได้ค่ะ นี่ก็จะมีแปรงแบบปรับแต่งสวยมากเลยนะคะ ก็จะเป็นมีประกายแวววาว มีรูปจุดรูปอะไรนะคะ เยอะเลย นี่ข้างล่างนี้ก็จะมีพวกตารางตะข่ายเป็นเส้น เป็นโซ่ก็มีนะคะ แล้วก็เป็นประกาย นี่เป็นรูปหัวใจ เป็นรูปจุดต่างๆ นี่มีทั้งรูปดอกไม้ใบไม้ด้วยนะคะ ข้างล่างนี้ก็มี นี่ เยอะมากเลยค่ะ วงกลม ดาวสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หรือว่าโน้ตดนตรีก็มีนะคะ นี่รูปหิมะ รูปใบไม้ดอกไม้เนี่ยเยอะมากเลยค่ะ อ่ะ เลื่อนดูเรื่อยๆ เพราะว่ามันมี สามร้อยแปดสิบห้า อย่างให้เราเลือกนะคะ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีรอยเท้าด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ให้ดูอันแรก อ่ะ เดี๋ยวเลื่อนมาอันแรกเลย อ่ะ ส่วนมากที่เราจะใช้แบบวาดบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะเป็นนี่ แปรงปากกาหัวแข็งหัวอ่อน แล้วแต่เราจะถนัดเลย ถ้าถนัดอันนี้เนาะ เดี๋ยวลองเลือกตัวนี้ดูนะคะ แล้วก็กดหน้าจอตรงที่ว่าง ตรงนี้นะคะก็จะมีการปรับขนาดแปรงของเราได้เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ ข้างล่างนี้นะคะ เลื่อนได้ หรือว่าเราจะกดบวกก็ได้ หรือว่าเราใช้มือจิ้ม แล้วก็ลากได้เลย หรือไอ้ข้างล่างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย สีเข้มสีจางเนี่ย ปรับความอ่อนความเข้มของสีที่เราจะลงได้ เดี๋ยวเราจะปรับให้เป็นขนาดใหญ่สุดนะคะ นี่ นี่ อันนี้เป็นปากกาที่เป็นปากกาจุ่มหัวแบบอ่อนนะคะ อ่ะ เรามาดูแบบแข็ง เนี่ย แบบอ่อนเนี่ยสังเกตดูด้านข้างจะเป็นเหมือนฝุ่นๆใช่ไหมคะ แต่ว่าแบบแข็งเนี่ย เนี่ย สังเกตจะเป็นแบบไหน จะเป็นแบบสีเข้มเลย ไม่มีฝุ่นด้านข้างนะคะ แบบนี้ก็ใช้สำหรับวาดภาพต่างๆได้เลย ปลายแหลมนะคะ ตรงนี้สังเกตดู อ่ะ ถ้าเราจะย้อนกลับนะคะ ทุกคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าทางลัดเนี่ย มันก็มีเนี่ย ตรงมุมลูกศรย้อนกลับก็มีใช่ไหมคะ หรือว่าใช้มือสองนิ้วเราเนี่ยกดไปที่หน้าจอ หรือเราจะใช้ยางลบลบแบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆ มันจะมีสามวิธี หรือว่าอาจจะมีเยอะกว่านี้นะคะ บางคนอาจจะมีเทคนิคเยอะกว่านี้ ก็ลองปรับใช้ดูนะคะ อ่า ต่อมา เรามาดูแปรงต่อไป นี่ ปากกา marker แบบนี้นะคะ marker แบบอ่อนอะ ดูสิ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเหมือนฝุ่นๆนิดๆนะคะ ด้านข้าง อ่ะ เรามาดูแบบแข็ง จะเป็นยังไง สังเกตความแตกต่างนะคะ ว่าแบบแข็งก็ อ่ะ เห็นไหมคะ สังเกตดูว่า อ่ะ ฝุ่น นี่ สีเนี่ย ความเข้มเนี่ยก็จะเข้มขึ้นกว่าปากกาสีอ่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกหนึ่ง อันนี้แบบอ่อนนะ ตัวข้างบนนี้แบบเข้มนะคะ ข้างล่างนี่แบบอ่อน สังเกตความแตกต่างไหมคะว่า อ่ะ บางคนอาจจะดูไม่แตกต่างนะคะ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย ฝุ่นของปากกา marker สีอ่อนเนี่ย จะมีฝุ่นด้านข้างรอบๆนี้นะคะ ส่วนสีเข้มเนี่ย แบบแข็งเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียบๆค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อไป อันนี้ลบให้ดูนะคะ ต่อมา ดูแปรงนี้สิ แบบจางเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวจะลองอันนี้แบบดิจิตอลนะคะ ปึ๊บ สมมติว่าเราวาดวงกลม ปากกาพวกนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าความละเอียดของเส้นเนี่ยอาจจะแตกต่าง ดูเส้นนี้สิคะ มันจะเป็นแบบหยักๆใช่ไหมคะ ความละเอียดจะแตกต่างกันขึ้นอยู่แบบกับความชอบของเรา บางคนอาจจะชอบแบบนี้ บางคนอาจจะชอบเรียบๆก็ใช้ปากกา marker หรือว่าปากกาที่เป็นนี่แปรงที่เป็นปากกาหัวจุ่มนะคะ แต่ว่าเป็นปลายแหลม อืม นี่พวกนี้ก็จะเป็นแบบสีอ่อนลงนะคะ เอาไว้แบบไว้ลงสีแบบทำเงาทำแบบว่า เออทาสีอ่อนๆ หรือว่าแบบพวกที่แบบไฮไลท์อะไรเงี้ยค่ะ จะได้สีจะได้อ่อนลง หรือว่าระบายสีนะคะ แบบเราไม่อยาก ถ้าสมมติว่าใช้พวกปากกาเนี่ยข้างบนนี้ใช่ไหมคะ ปากกาหมึกหัวจุ่มเนี่ย ปากกา marker เนี่ยใช้ไปมันก็จะเข้มเลย แต่ว่าพวกนี้ปากกาเนี่ย Airbrush เนี่ย มันก็จะสีก็จะอ่อนๆ ระบายสีง่าย อันนี้ดูมาดูที่เป็นละอองนะคะ ก็จะเป็นฝุ่นๆแบบนี้เป็นละอองเหมือนอ่าดาวอ่าในอวกาศ <laughs> คล้ายๆแบบนี้นะคะอ่าลองมาใช้ดูนะ เอ่อ ต่อไป นี่ปากกาอัจฉริยะ ดูสังเกตดูว่าขอบๆเนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนเส้นปากกา ดูนะคะ เนี่ยขอบอะมันจะเส้นใหญ่กว่า นี่ แบบนี้ อืม นี่ เส้นนี้ก็อ่ะจะเป็นฝุ่นๆ หยักๆอยู่ด้านข้างนะคะ ก็ลองไปวาดดูถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากจะวาดเอ่อภาพการ์ตูนภาพอะไรเนี่ยที่เป็นแบบเอ่อการ์ตูนตลกการ์ตูนอะไรก็เอาภาพแบบนี้ก็ได้ที่แบบว่าเราไม่ได้จะเน้นความสวยงามนะคะ แบบจะวาดเล่นๆเนี่ยให้มันมีแบบศิลปะนิดนึง อ่า ต่อมา ดูนี่ปากกาอันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ ดูว่า เนี่ยปากกาความรักเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยก็จะใหญ่ใช่ไหมคะ เนี่ยจะเป็นหัว เหมือนกลมๆ ข้างหลังก็จะเป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ นี่ อาจจะวาดแบบขนตา เนี่ย ถ้าคนแบบ อืม วาดคนใช่ไหมคะ เราอาจจะวาด อ่ะ วาดตา สมมติว่าวาดตา อ่ะ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ สมมติว่าวาดขนตาใช่ไหมคะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ อ่า แบบนี้ก็ได้ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อไป เพราะว่ามันเยอะมากๆเลย ถ้าจะรีวิวหมดก็ โอ้ ในคลิปนี้ก็คงจะยาวมากๆเลยนะคะ อ่า เอาที่แบบว่า เราอาจจะได้ใช้ดีกว่า พวกฝุ่นพวกอะไรเนี้ยก็ไปปรับใช้เองได้นะคะ อ่ะ มาดูตรงนี้ดีกว่า ตรงเนี่ย สีน้ำแบบผสมเนี่ย อันนี้คือ คือดีนะคะ ถ้าใครชอบ ระบาย ชอบวาดอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะทำเป็นแบบเส้นผมได้ อ่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะว่า ถ้า เพราะว่า อ่ะ ลองสังเกตดู อ่ะ ย้อนกลับก่อน อ่ะ สังเกตเห็นไหมคะ ว่าเป็นสีน้ำแบบแบนแบบผสมเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราระบายสี ระบายสี ภาพเนี่ย ที่เป็นหลายๆสีเนาะ เดี๋ยวจะระบายให้ดูนะคะ มันจะแบบว่าผสมสีให้เองเลย โดยอัตโนมัติ แล้วแบบสีมันจะแบบผสมกันแล้วสวยมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ อ่ะ เลื่อนไป ข้างล่าง อยู่ไหนนะ อ่ะ ตรงนี้ สีน้ำแบบผสม โอเค เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย มันก็จะผสมกัน อันนี้เราสีโทนเดียวกันเนาะ มันก็เลย เห็นไม่ชัด เดี๋ยวเรา เอา เปลี่ยนสีหน่อย เอาสีที่แบบว่ามันแตกต่างกันนิดนึง เพราะว่า เวลาเราระบายเนี่ยจะได้เห็นได้ชัดนะคะ อันนี้มันเป็นสีโทนเดียวกัน มันก็เลยเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ อ่ะ มาดูกันนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย เวลาเนี่ยเราระบายสีภาพระบายสีอะไรเนี่ย แล้วเราใช้แปรงนี้เนี่ย สีมันจะผสมแบบ ผสมกันแล้วสวยนะคะ อ่ะ ลองสีนี้บ้าง นี่เห็นไหมคะ นี่เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ แบบสมมุติว่าวาดผม สีผมหรือว่าวาดอะไรต่างๆก็ได้ วาดเสื้อวาดอะไรก็ได้นะคะเนี่ย มันจะเป็นสีแบบผสมกันออกมาแล้วสวยมากเลย เห็นไหมคะ นี่ แล้วมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้เหมือนผมเลย ถ้าคนที่แบบว่า วาดคนวาดอะไรเงี้ย ทำเส้นผมแบบนี้ก็มีนะคะ เห็นไหมเอ่ย เส้นผมเนี่ย เห็นไหม เขาเขียนว่าเส้นผม ทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยผม เส้นผมอ่อน เส้นผมเข้ม เราไม่ต้องแบบว่าไปขีดขีดขีดทีละเส้นนะคะ เราก็สามารถเนี่ย ใช้แปรงเนี้ย เนี่ย ทำเป็นเส้นผมได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีอีกนิดนึง เนี่ย อ่ะ เส้นอ่อนเส้นเข้ม เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อืม สวยไหมเอ่ย เดี๋ยวลองไปทำดูนะคะ สีผม แล้วก็ปรับขนาดแปรงได้ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อมา อันอื่นก็ ตามนี้เลย <laughs> ก็จะสังเกตแปรงนะคะว่า อันเนี้ย แปรงแบบเบลอเนี่ย ก็จะแบบ ข้างๆก็จะเข้มใช่ไหมคะ ตรงกลางก็จะเบลอ อ่ะ ดู เห็นไหมเอ่ย ก็จะประมาณนี้ เราก็จะดูออกเลยนะคะว่าแปรง เนี่ย ใช้แบบไหน อ่า มาดู ตรงแปรงที่แบบพิเศษหน่อย บางคนที่แบบว่า อยากแบบ เออ ทำแบบนี้ เป็นแสงประกายระยิบระยับสวยๆ แบบนี้ก็มีนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ สวยไหม อันนี้ก็จะเป็นประกายดาว ประกายแสง อ่า แล้วก็จะมีแบบ แสงระยิบระยับแบบนี้ก็มีนะคะ อ๋อ อันนี้สีแบบเวลาใส่เยอะก็จะมั่วไป เดี๋ยวเราลบออกก่อนนะ แต่ถ้าพื้นหลังที่มันเป็นสีขาวเนาะ ถ้าเราใช้อย่างเงี้ย อ่ะ มันก็จะเห็นอยู่แต่ว่าเห็นไม่ชัด อาจจะใช้แบบพื้นหลังสีดำ อ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดู ใส่พื้นหลังเลยแล้วก็ใช้ ถังสีนะคะ บางคนอาจจะใช้คล่องแล้วเนาะ ถ้าคนที่แบบว่า อาจจะ เพิ่งเคยใช้เนี่ย อาจจะดูตามไม่ทันนะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะทำ เอ่อ ถ้า มีคอมเมนต์หรือว่ามีอะไรถ้าเห็นนะคะ ก็จะ ตอบในคอมเมนต์นะคะ ว่าใช้ยังไง หรืออาจจะอัดคลิปให้ดูแบบช้าๆนะคะ นี่แบบไปเร็วๆ เพราะว่ากลัว คลิปมันอาจจะยาวเกินไปนะคะ อ่า มาดูต่อมาค่ะ นี่ อันเนี้ยอาจจะเป็นแบบว่าแปรงพิเศษนะคะ ที่เราแบบ เออ ไม่ต้อง ไปวาดเองเนาะ เนี่ย พวกโซ่อะไรเงี้ย เราจะทำเป็นกำไลแขนหรือว่าเป็นสร้อยเนี่ย ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีขาวก่อนนะคะ อ่ะ มาดูกัน ตรงนี้ถ้าเราจะทำเป็นสร้อยเนี่ย เห็นไหม เป็นโซ่แบบนี้เลย เราไม่ต้องแบบว่า ไปวาดเอง เนี่ย กำไลแขนก็ได้ เป็นสร้อยก็ได้ เป็นแหวนก็ได้นะคะ นี่ เห็นไหม แล้วก็จะมีนี่เนี่ย เห็นไหม ต่างๆเลยมีใบไม้ดอกไม้ มีอะไรด้วยเนี่ย เห็นไหมเอ่ย นี่ เราก็ปรับขนาดได้ด้วยนะคะ แต่ว่าดอกไม้เนี่ยก็จะมีขนาดปรับมาให้อยู่แล้ว เห็นไหม อืม ใช้ง่ายๆเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาเนี่ย พวกข้างล่างนี่ก็ เออ นี่ไง อันเนี้ยทุกคนดูนะ อันเนี้ยเหมือนอะไรเอ่ย เหมือนผมถักเปียเลยเนาะ เราก็ เนี่ย เหมือนแบบนี้ก็ได้นี่ เห็นปะ เหมือนผมถักเปียเลย เราไม่ต้องแบบว่าไปวาดให้มันเสียเวลาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะลบให้ดูก่อน สมมติว่าเราวาดคน อ่ะ แบบนี้ เดี๋ยวเราวาดผมมาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เอ่อ จะใหญ่เกินไปนิดนึง แบบนี้เห็นไหมคะ เออ เราก็วาดได้เลย เห็นไหม มันจะเหมือนแบบลายถักเปียผมเราเลยอะ เราไม่ต้องไปเสียเวลาวาด เออ วาดคน เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ค่ะ วาดผม <laughs> วาด ไม่ต้องเสียเวลาวาดผมเนาะ อ่ะ ดูนะ อันนี้เราอาจจะใช้ อืม ตัวช่วยนิดนึง เพราะว่าให้โครงร่างของเรามันเป๊ะปังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราใช้แปรง แปรงหัวจุ่มดีกว่า แปรงอาจจะใหญ่ไปนิดนึง อ่ะ เอาประมาณนี้ แบบว่าเอาทำให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ แบบว่าถ้าวาดให้ดูเลยอาจจะเสียเวลา อ่ะ สมมติว่าประมาณนี้ อ่ะ วาดอีกนิดนึง <laughs> อ่ะ ถ้าอยากจะพิถีพิถันก็ลองวาดดูนะคะ อ่ะ เราจะวาดประมาณนี้ สมมติว่า อ่ะ เราวาดโบก็แล้วกัน แต่ที่จริงเราไป ไปดูในแปลงก็ได้นะคะว่า อ่ะ มีรูปโบ มีรูปอะไรหรือเปล่า อ่ะ อันนี้แบบ อ่ะ ลองวาดให้ดูก่อน แค่นี้ก่อนเนาะ อ่ะ หรือว่าเราอาจจะทำเหมือนมันมีเปียอยู่นะคะ มีเส้นผมอยู่นะ ไม่ต้องใช้แบบเราก็ได้นะคะ อันนี้วาดให้ดูเฉยๆ อ่ะ อ่ะ มี <laughs> เอาวาดเร็วๆ วาดไปเร็วๆก็ได้ อ่ะ สมมติว่าเป็นแบบนี้เนาะ อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ใช้เวลานิดนึง อืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า สมมติว่าได้คนแบบนี้แล้ว โอ้ หมดละนิดนึง ใส่จังน้อยผม ปึ๊บปึ๊บ หรือว่า <laughs> ไม่ทำเส้นแบบนี้นะคะ เราก็ไปเลื่อนหา เลื่อนหา เนี่ย แปรงที่เป็นเส้นผม เนาะ นี่ ปึ๊บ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  ก็จะได้ผมหน้าม้าสวยๆแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากได้แบบอื่นก็ ลอง เลือกดูนะคะ ปึ๊บ <laughs> เหมือนตัวอะไร เหมือนตุ๊กตาไหมเนี่ย เหมือนคนหรือเปล่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ ก็จะได้คนประมาณนี้ <laughs> อ่ะ เพื่อความรวดเร็ว เราไปกันต่อ อ่ะ หรือว่าจะเป็นรอยเส้นปะแบบนี้ก็มีนะคะทุกคน นี่ เส้นปะแบบนี้ก็มี แต่ถ้าเราอยากให้เส้นปะตรงๆนะคะ เราก็มากดตรงนี้นะคะ ข้างบนตรงนิ้วมือ แล้วก็ กด เส้นตรงนะคะ แล้วเราก็ลากเส้นเลย เส้นของเราก็จะตรงแบบนี้ ตรงเป๊ะเลย ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ นี่นะคะ ถ้าอยากเป็นวงกลมก็ได้ วงกลมก็ ปึ๊บ อ้าว ใหญ่เกินไป ปึ๊บ เนี่ย ก็จะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป เป็นจุดก็มีนะคะ อ่ะ นี่ ปึ๊บ เป็นจุดเนี่ย เป็นเส้นจุด ปึ๊บ แบบนี้ก็มี อ่ะ เดี๋ยว เราลบอันนี้ก่อนเนาะ มันเดี๋ยวอาจจะลายตาเนาะ ดูไปดูมาโอ้เยอะเกินไป อ่ะ มาดูต่อมานะคะ นี่ ก็จะมีเส้นไข่ปลา เส้นปุ เส้นเงา อันนี้ อันนี้ก็จะมีเส้นนี้ด้วย ปึ๊บ เหมือนซิปเนี่ย เห็นไหมคะ ลองสังเกตดู เหมือนซิปไหม เหมือนนะ <laughs> ลองไปใช้ดูนะคะ ไม่รู้ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน อืม นี่ ก็สังเกตดูเอานะคะ อ่านี่ อันนี้เป็นแบบสี่เหลี่ยมทับๆกัน อาจจะทำเป็นลาย เป็นเส้น เป็นขอบ เป็นอะไรแบบนี้ก็ได้ อ่ะ ถ้าเส้นสีดำมันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อาจจะเป็นสีอื่น นี่ แบบนี้ ปึ๊บ อืม อาจจะทำเป็นเส้นขอบ เส้นอะไรไปนะคะ อ่า ก็มีเยอะแยะเลย ก็จะมีเส้นพวกนี้ด้วยนะ เส้นแรงเงา เส้นอะไรเงี้ย เห็นปะ เนี่ยที่เราทำเป็นเส้นตรงแบบนี้ได้ เพราะว่าเราใช้เป็นเส้นตรงนะคะ ถ้าแบบใช้มือแต่ปกติก็ เส้นก็จะเป็นแบบนี้ อืม เราสังเกตเห็นไหมคะว่าสีเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นตามโทน โทนสี ที่เราเลือกเนี่ย เห็นไหม จะเปลี่ยนสีแบบ อืม เป็นสีเหมือนสีพาสเทลอะ เพราะว่าเราเลือกเป็นสีม่วงใช่ไหม ดูดู มันก็จะมีความอ่อนความเข้ม ปรับให้เราเองเนาะ ถ้าเราเหมือนว่า อาจจะทำเป็นลายเสื้อลายกางเกงเนี่ย อ่ะดูดู สังเกตดูนะคะ เหมือนลายสก๊อตลายอะไรเงี้ย แบบนี้ก็ได้ เห็นไหมเอ่ย ต่อมา โอ้เยอะเลย โซ่ประกายแวววาว เอาหัวใจ ดูหัวใจซะหน่อย เอาเปลี่ยนเป็นสีอื่น จะได้มองเห็นนะคะ อ่ะ หัวใจแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นประกายนะคะ แบบนี้อาจจะมองไม่เห็น อ่ะ เพราะว่าเราใช้ เดี๋ยวลบก่อน ลบก่อน เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะเราวาดไปเยอะ อ่ะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย หัวใจก็จะมีหลายๆลายแบบนี้ นี่ เป็นลายเป็นจุดเป็นจุดนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ แล้วก็ สีก็จะเปลี่ยนตาม อ่ะ สมมติว่าโทนสีนี้เนาะ เนี่ย เห็นไหม มันก็จะ ไปสีอ่อนสีเข้ม นี่ สวยนะ อาจจะทำวาดเป็นการ์ด วาดเป็นอะไรก็ได้นะคะ แบบ เนี่ย วันแม่เนี่ย ก็จะถึงวันแม่แล้วทำวาดเป็นการ์ดวันแม่ก็ได้นะคะ เนี่ย หัวใจล้อมรอบ อ่า ก็จะมีประกายเป็นพลุก็มีนะ อ่า แบบเนี้ย เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวลบหัวใจก่อน อ่า นี่ เป็นพลุ เห็นไหมคะ นี่ ปัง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  อ้าว เยอะเกินไป อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อืม ให้ดูอีก อ่ะ ลาย ดอกไม้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เห็นไหม ลายดอกไม้ก็มีนะ อ่ะ ลายใบไม้ นี่ ลายพวกเนี้ย พวกนี้ก็จะเป็นแบบ อ่า เป็นมัว เป็น knitting นะคะ ก็จะเป็นเส้นๆ เป็นอะไรแบบนี้ เห็นไหม ลองไปปรับใช้ดูนะคะทุกคน นี่ พวกดาวสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย นี่ มีโน้ตดนตรีด้วยนะคะ ปึ๊บปึ๊บ อืม วาดแบบ วาดคนร้องเพลงเนี่ย ก็จะมีโน้ตดนตรี เพิ่มเข้าไปเนี่ย มีพวก อันนี้ด้วยนะเนี่ย หิมะ ใบไม้ดอกไม้เนี่ย เยอะเลย นี่ข้างล่างก็มี ปึ๊บปึ๊บเออมีมงกุฎด้วยนะคะดู มีพวกหยดน้ำ มีแมลง มีต้นไม้ มีต้นหญ้า อ่า ให้ดู ต้นไม้เป็นสีเขียว ปึ๊บ นี่ เห็นไหม เราไม่ต้องเสียเวลาไปแบบไปวาดต้นไม้เลย เนี่ย <laughs> แตะแตะ อ่า ต้นไม้เต็มเลย เป็นป่าหิมพานต์เลยครับ ดู อ่ะ เปลี่ยนโทนสีเขียว ปึ๊บ เนี่ย เห็นไหม น่ารักเนาะ แบบว่าไม่ต้องแบบไปวาดเองอ่ะ มีมาให้เลย เนี่ย โอ้โห สวยเลย เปียเวอร์ อ่ะ ดูอีก รอยเท้าก็มีนะคะ อืม รอยเท้าน้องหมา อย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ย ก็มี อ่ะดู อ่า หมดแหละ ทุกคนก็ลองไปใช้ดูนะคะว่าตัวเองเนี่ยอยากจะใช้แปรงแบบไหนนะคะ ก็จะมีตัวช่วยเยอะแยะเลย เราไม่ต้องไปวาดเองก็ได้ เราใช้ตัวช่วยเนี่ยจะทำให้เราแบบ เอ่อ ลดเวลาในการวาดลงเนาะ แล้วก็อาจจะเพิ่มแบบจินตนาการของเราเพิ่มมากขึ้น ทำให้ภาพเราเนี่ยมีมิติมากขึ้นเนาะ อ่ะ ลองไปใช้ดูนะคะ มีผีเสื้อด้วย อ่ะ อันสุดท้าย เวลาเยอะมากแล้วเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ อาจจะรีวิวเร็วไปหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ เสียงก็เริ่มแหบแล้ว <laughs> อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปต่อไปนะคะ ถ้าว่างเดี๋ยวก็จะลงคลิปให้ แล้วก็จะตอบคอมเมนต์ด้วยนะคะ บางคอมเมนต์ก็อาจจะยังไม่ทำให้นะคะ อาจจะทำให้แบบสำหรับคอมเมนต์ที่แบบว่าอ่ะอัดคลิปง่ายๆนะคะ เพื่อให้เราแบบได้รู้ เออ รู้ก่อนเนาะ <laughs> อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ